ปลาพี่เขยผมน่ะพ่อใหญ่สมจิตล่ะเพิ่นไปหามา
ในสมจิตไป กับพ่อซิดบ่ครับพ่อหรือว่าไปคนเดียวครับ
เพิ่นไปคนเดียวได้มื้อนี้ปิ้งแรกครับพี่น้องนี่
ว้าว
คิดว่าละสุกแล้วล่ะ ปิ้งแต่หึงแล้วครับ
เป็นตามันแท้พ่อ
เดี๋ยวเราออกแล้วเราอีกปิ้งนึงก็ได้อย่างละเบิดนี่ปลากานำเด้อพี่น้องปลากาสองตัวแล้วก็ปลาอีไทยทั้งเบิดครับ
อืมของอร่อย
ระวังให้ดีสูตร
ปลากากับตัวนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ลุง
หวัดดีครับพี่น้อง
ดีครับ
แม่พี่เคยผมไปหาปลามาพ่อใหญ่สมจิตมาเบิ่งปลาพี่น้องพุ่นน่ะ ว่า ละเอาปลานำเพิ่นปิ้งครับ
อันนี้ปลา
ก็เลยค้าเมื่อยเพิ่นไปตึกแหอยู่ตอนนี้มีมันตึกแหแต่เพิ่นกวา
มีปลาหลาดหรือปลากระทิง
ดด่างทีเด้
อืมอันนี้เดี๋ยวทีมงานโอ้โห
ด่างที่อัน นี่ ที่ไปอัน
บ่นึกว่าปลาอยู่ในหันทั้งเบิด
ที่ไปได้ปลาข้อใหญ่นำ พี่เคยผมมื้อนั้นน่ะนำพ่อใหญ่สมจิตนะ
ปลาสีกระไทยได้เถา
เราก็เอานี้ละไปออมเอา
ที่นี่พ่อจะเอาอิหยังเพิ่มเติม
ห่างๆจังว่านี่ดิ
ปลาสีกระไทยกับปลากา
เอาปลาเลยลูกคิดว่าเยอะปลาเลย
มันจังกินง่ายเนาะ
ในความรู้สึก เรา ขายทุกปลาอยู่นี่นะ
เอาโตบ่ใหญ่ปานใดอะ
แม่นมันจังกินง่าย
ปลาขาวที่มันโตบ่ใหญ่อะ
โปปลาขาวตัวมีใหญ่บ่ลูกรุ่นนี้บ่
เออนี่นั่น
จ้ะมันจั่งหอมแซ่บไหม
อืม
ได้ตัวลูก แต่ว่าปลาลาดได้เลยเด้อพี่น้องตัวนึง
<laughs> ซื้อซอยลุงค่ะ
เอาปลานี่นะ
มาเอาใหญ่
เราจั่งบ่ได้ไปหาขายโดนขายไกล
ใหญ่ผสมจากตัวเนาะ
อืม
มันน้อยหลายก็ หักเบิ่งกลางยากได้ลูก
นี่เดี๋ยวมันพอดีแซ่บเลยจังนี่เอาปลากานำนะเถอะ
สี่เอาตัวน้อยมานี่
เอาน่ะไหมปลากาน่ะไหม
ห้าตัวปลากานำ
มื้อนี้ก็คือพ่อสิซื้อให้มันเป็นโลหนึ่งบ่
อืมนั่นน่ะเอาสองตัว
แม่น
เอาพอละมั้ยเถอะพอลอยไปเอาอีกจักหน่อยเอาปลาขาว มันจังสิปิ้งเต็มหีบเต็มอันนั้น
มา
อันนี้สิซื้อกันในราคา100
เอา
บาทค่ะ
ตัวใหญ่ๆนำแน่นอนพี่น้อง
อืมเอา
จ้ะเอ้า
ตัวนี้เดี๋ยวมีมากบ่ลูก
เอาสิเอาก็เอา
<laughs> จัดไป
พอละมั้งนะ
พอละร้อยนึง
โอ้อีตัวนึงนี่ดิเพิ่นขายกิโลละ50ปลาขาวนี่
อ้าว โอเค
มันขายราคาถูกเลย
ประมาณกิโลนึงแหละแต่ว่าปลาลาดเธอเพิ่นพิเศษครับนี่
เป็นร้อยนะไปเอาตังค์มาให้คุณลุง
เว้ยนะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะพี่น้องวันนี้พามาชมบ้านใหม่แบบไกลๆเพราะว่าสร้างเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วค่ะ อันนี้ก็ จ้างคนงานคนสวนมาทำความสะอาดจ้ะ นี่ค่ะจำสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับสุภูทุกคนครับผม อันมาเฮ็ดความสะอาดให้บ้านเพิ่นครับพอดีเพิ่นจ้างมาครับ
อืม
อันบ้านหลังนี้ก็เป็นของคนอื่นดอกครับผม
โอเคค่ะ พอดีอั่นสร้างเพิ่นแบบว่าเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยเนาะไอ้ตั้มเนาะแล้วสร้างเพิ่นก็เก็บของเก็บอิหยังไปละ ก็เลยทำความสะอาดเบื้องต้นจักหน้อยหนึ่งค่ะแบบใกล้ๆมื้อขึ้นบ้านใหม่จั่งสิแบบว่า ทำความสะอาดใหญ่อีกรอบหนึ่ง
ครับแต่ว่าก็ ขึ้นบ้านใหม่ก็เดือน6พุ่นล่ะครับ
ยังบ่ทันมีมื้อต้องรอเดือน6จ้ะเพราะว่าเดือน4 เบิดแล้ว
เพราะว่า บ่ทันเดือน4แล้วครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็มาเฮ็ดทำความสะอาดบ้านให้บ้านกฐินหน่อยครับ
ค่ะเดี๋ยวสิเลี้ยงเขาค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนระเบียงรอบบ้านจ้ะอันนี้ก็เพิ่งใส่เหล็กดัดเรียบร้อยค่ะเหล็กดัดใส่เป็นสแตนเลสจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นหน้าต่างบานกระทุง
สแตนเลส
แล้วก็ประตู
304
สแตนเลสแท้304 100%ค่ะบุย <laughs> บอกตามเพิ่น <laughs> นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรสร้างไว้ให้เด้อค่ะ
โอ้ราคาในการเลยนะครับพี่น้องครับ
ราคาต่อรองได้ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนของหม่องจอดรถค่ะ นี่ก็บริเวณบ้านรอบๆเดี๋ยวถ้าให้เบิ่งจังน้อยก่อนเนาะ
ให้เบิ่งจังน้อยเดี๋ยวมื้อนั้นเดี๋ยวสิให้
นั่นก็วันพ่อน้อยก็แม่ปางค่ะ <laughs> กำลัง ยงยังยงยังกัน
บัดนี้ละปิ้งปลาได้ครับพี่น้อง นี่ดิปลาก็ได้ ปลาลาดตัวนึงครับ แล้วก็ปลาอีไทย ปลากาครับ มื้อนี้ละปิ้งแซ่บๆกินกับแจ่ว แมงดาแจ่วมื้อนี้ล่ะครับ แจ่วบองนำ เดี๋ยว
ปลาหลาดนี่
เอาปิ้งตัวใหญ่เนาะลูกก่อน
เนื้อมันจะคือจังปลาหลดครับผมแต่ว่ามันจะแบบโอ้โหตัวใหญ่เด้อ
นี่แม่นตัวน้อยเด้อพี่น้อง
โอ้ไข่น้ำผอมหนาครับ
ปิ้งพกปลากาปลาลาดก่อนก็น่าสนะปลาตัวใหญ่ก่อนเลย ตัวนี้ผัดแปรโพดมันละลอดเล็กปิ้งหาตัวใหญ่ๆหนาๆมาเสิร์ฟก่อน จักละสลับตัวเรือไปทางเรือ แต่ว่าตัวนี้มันจะสุกเนี่ยก็มูก็ต้องเอาไว้กลางนี่เราไปถือต้องละ
มาแล้วจ้าแจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมรสชาติอีสานบ้านเฮาใส่แมงดาตัวเป็นๆหอมๆซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอนสนใจสินค้าแอดไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
เสิร์ฟเกลือกันเด้อบัดนี้
พ่อย่างสองล็อตเนาะครับ
มันเป็นสองล็อตล็อตเดียวนี่มีหมดเพราะว่าเบิ่งปลาแล้วมี นี่มันธรรมดาปลาขาวนี่ กิโลนึงครับ ปลาพี่เขยผมละพ่อใหญ่สมจิตละเพิ่นไปหามา
สมจิตไป กับพ่อซิดบ่ครับพ่อหรือว่าไปคนเดียวครับ
เพิ่นไปคนเดียวเด้มื้อนี้
โอ
พอ้สิทธิ์ยะธุระอยู่เพิ่นก็เลยไปคนเดียวขนาดเราไปเอ็ดผู้เดียวได้มาหลายเติบครับประมาณ3กิโล
ย ปกติ ในสมจิตก็สิเป็นแบบว่าส่วนพ่อซิดไป กินข้าวปลา
ทีมงานเพิ่น
หาปลา
มาเจอกับหา ลูกศิษย์เราติดธุระเราก็ไปผู้เดียวครับพ่อใหญ่สมจิต เอาไปเสิร์ฟเตาก่อนบาดนี้ โอ้ไฟขึ้นแรง บางท่านก็สีหยอบๆลงเลยเอาถ่านแตะซะอีกนะสำหรับถ่านหมุน
<laughs> นี่ครับ ปิ้งหอมๆเดี๋ยวตำสิพาไปเบิ่งกฐินหน่อยครับ ตอนนี้เรากำลังพากคลิปอยู่ครับผม
<laughs>
<laughs> เป็นดีเจ
เดี๋ยวปิ้งปลาทาด ลูกก่อนพี่น้อง
นี่ครับเดี๋ยวเปิดเข้าไปเบิ่งก่อนครับ กฐินหน่อยกำลังเฮ็ดงานอยู่ครับผมส่วนนะครับเป็นการเป็นงาน
<laughs> สวัสดีค่ะ ตัดต่อคลิปตัดต่อคลิปค่ะ
<laughs> ภาค
ต้มส้มปลาด้วยนี่ค่ะ
มีคลิปอย่างแหน่ใส่ผักครับ
มีต้มส้มปลา มีอ่อมฮวก แล้วก็มีสั่วข้าวปุ้นค่ะ เอ้ยข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกค่ะ
ฝากช่องกฐินหน่อยในเด้อครับพี่น้องครับผม
<laughs> ฝากด้วยนะคะ
<laughs>
ช่องเล็กๆน้อยๆค่ะ
นี่ครับพี่น้องถ้าพี่น้องอยากรู้จักว่ากฐินหน่อยใส่ไม้อย่างไรครับสิพามาเบิ่งครับ ไม้ก็เป็นไม้แบบบ่ได้ แพงเด้ครับพี่น้องกับไม้ราคาครับ ประมาณ1,000 กว่าบาทเองครับพี่น้องครับ
ห้องก็รกรกเลยค่ะ
UM 900นี่ครับพี่น้อง อ่ะครับผม พามาส้มซ้ำนี่แหละครับ
เป็นจั่งใดเนาะค่ะ
โอ้ยแมงเมาพี่น้องพุ่นนะ แมงเมาน้อยออกมานี่ฟ้ากับห้องฟ้าหลึมหลึมอยู่เป็นแต่ฝนตกพี่น้อง
บรรยากาศค่ะ บรรยากาศบ้านนา
อันนี้หีบแรกปิ้งแรกครับพี่น้องนี่
ว้าว
คิดว่าละสุกแล้วล่ะ ปิ้งแต่หึงแล้วครับ
อ๋อจะเป็นตามันแท้พ่อ
เดี๋ยวเราออกแล้วเราอีกปิ้งนึงผมได้อย่างละเบิด
ยำๆๆจ้า
ออกกันเด้อมาลอง
อันนี้ต่อซอยในการกำจัดแมลงค่ะ <laughs> อันนี้หีบสองของพ่อจ้ามีปลาอะไรบ้างจ๊ะ
นี่ปลากานำเด้อพี่น้องปลากาสองตัวแล้ว
เจ้าจองก็พอแล้ว
ของอร่อย
ก็ปลาอีไทยทั้งเบิดครับบาดนี้ปลาอีไทยหกตัว
นี่หน่อยก็ไปผู้เดียวก็ได้เด้อ
ฮะ
มาให้ต่ำไปนะเทลงจานเห็นหมด
สุกแล้วล่ะครับพี่น้องปิ้งมาตั้งหึงตั้งนานละ
นี่แหละทำนี่ล่ะเห็นได้ ว่าอยู่นี่
น่ากินบ่ครับพี่น้อง
นั่น
ปลาลาดเอาเข้ามาอุ่นให้มันร้อนๆกินแซ่บๆหอมๆจังไรกันนะ
เออเอาเป็นสีนั้นก็บอกของหวานของเรา
บาด <laughs> คือดีดปึงลงคือเก่า <laughs> ใจปางดินนึกเลยนะ
พ่อใหญ่นี่ไหม
อู้ปลากามีไข่พร้อม โอ้ยสุดเป็นเลิศแท้
ได้กินน้ำพ่อใหญ่สมจิตบ่มื้อนี้
มาเด้อพี่น้องไอ้บาทนี่มากินปิ้งปลาเอา
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
เก็ดรุดก่อน
เบิ่งนะครับ
ปิ้งปลาฮ้อนๆกับข้าวเหนียวๆค่ะพี่น้อง
ข้าวเหนียวมากเลยแม่นบ่
ตาแซ่บบ่ครับ
นี่
ขอทาเอาคลิปมานะ
จำเจียวคือกันล่ะ
มาครับพี่น้องครับผม
เอาไข่ด้วยค่ะ
มื้อนี้จ้ำกับแจ่วแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมจ้ามื้อนี้กินง่ายๆ
พี่น้อง
อุ้ยไข่เนียนๆนะครับนี่
อุ้ยพอมันแย่เด้พ่อ
<laughs>
คำมันแย่เพราะเรามีเอาหลายได้
แย่บ่
แซ่บอีหลีพี่น้อง
เป็นตะลูกซิมนำบ่
ไข่ปลาหลาดเป็นยังไงครับพ่อ
หอมแซ่บ สุดยอดเลย
ปลาหลาดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
แทนที่สิตั๋วลูกว่ามันแหย่ นี่ค่ะหัก โป๊ะ โป๊ะค่ะโป๊ะ กับแจ่วค่ะโป๊ะ
เป็นอะไรลูก แง่ปะ
เนี่ยแม่ <laughs> ไม่เอาไม่ต้องกินนะ
เนื้อปลาหลาดครับพี่น้อง
ไข่มันนุ่ม นุ่มแล้วก็นัว
หอม
แม่น
เนื้อมันเหนียว
เนื้อมันมีความเหนียวจักหน่อยเนาะครับพ่อเนาะ
เหนียวนิบจักหน่อยพี่น้องแต่ว่าสุกดีเด้
แม่น แต่ว่าแซ่บค่ะ
ครับ
มันก็เนื้อปลาโหลดเนาะ
บ่คาว เออๆเนื้อเดียวกันกับปลารสเด้อผู้ใด
อืม
บ่ทันได้เคยกินปลาหลาด
แต่ว่าหอมได้ใจเลยล่ะครับ
แมงก็หลายหลาย
สุดยอดเลยพี่น้องมาเด้อครับ
โอ้คือฮ้อนแท้ตัวนี้
อันนี้ปลายังเหงาใส่หัวจะเหงา
ปลาขาว
<laughs> ปลาอีไทยบ่ครับพ่อ
แม่นลูก
คันปลาอิหยังบัดนี้ไทเอิ้นว่าปลาขาวนำกันเบิด
เบิ่งครับเนื้อฉ่ำๆร้อนๆนี่ครับนี่โอ
โอ้ไอห่วยๆ
้ย นั่นล่ะไส้หม้องหนังมันน่ะไส้น่ะหม้องแซ่บนั่นล่ะ
โอ้
ปลาขาวอีไทย
ตะๆๆๆๆโอ้ยแหมแทนที่สิให้คนกินหม้องอัน
อืม <laughs>
เนื้อมัน โอ้
คุยแจ่วแมงดาครับพี่นี่พี่น้อง
โอ้ๆๆร้อนอย่าว่าบ่ร้อน
อำ
ก้างบ่มีบ่
มีก็สิยำเอา อืมบ่มีก้างหม้องนี้ <laughs> กินเองเด้อไข่ มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวกับปิ้งปลานำกันจ้า
โอ้ยแล้วมักปิ้งปลา
สงสัยมันแตะแล้วล่ะพี่น้องบีม
มีเด้อมีเด้อ
ใส่มันเป็นได้ครับพ่อบี
มีเห็ดลูกเพราะว่าแตะ
ละลายแล้ว
บีปลาหลาด
อันนี้เราแบบ
ขมบ่
ปลากระทิง
ปลานี่กินได้เด้อจ้าบ่ผิดบ่ผิด
แม่นครับ กินได้ครับผมบ่แม่นปลาคุ้มครองครับ
เห็นอยู่ตลาดให้ฟ้าวซื้อจ้ะ <laughs> แซ่บ
ปลาลาดก็เป็นปลาคุ้มครอง
ตอนนั้นซื้ออยู่ให้เพิ่งกิโลละ300ลูก
แม่น
กับปลาไหลราคาเดียวกันเลย
ตัวนี้หนักจักขีดพอ
ถามบ่ครับ
สาม
ตอนนี้3 ขีดลูก ถ้าอยู่ตลาดก็90
ชิมเบิ่งไข่มันกันนะ
คันแยกเอาขึ้นมา
ว่ามันสิบ่แย่ล่ะบ่
กับแกแมงดาคักบ่เฒ่า
ขมบ่พ่อ ขมแล้วบ่
บ่มีอ่ะ
เดี๋ยวพอเราสู่ฟัง
<laughs> ย้านเป็นแนวอื่น
ลีลาเนาะพ่อใหญ่นี่ เราพอใจได้ใจโตเราก็ได้คอกได้เราก็มีเหมย
คือเฮายำมัน คันแท่หน้าโง่โง่เห็นไหม กึดกึดกึด
หมายถึงไส้มันบ่
มันเลยมันหอม นี่แม่นว่าขมเด้มีได้ความขม
นึกว่าปิดออเดอร์
อู้ฮ้อนแล้วเนาะขนาด นี่ครับหนังปลากาครับผมปิ้งร้อนๆเลยครับนี่
ครับอุ่นข้าวเย็นฮ้อนๆเฮาเดี๋ยวคักพี่น้องเอ้ย
อุ่นข้าวเย็น
เย็นเหนียวๆ
อุ่นข้าวเย็นยังไงสิฮ้อนๆเฒ่า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
ข้าวมีได้นึ่งข้าวสารเด้
ก็นึ่งข้าวสารล่ะไผสิพานึ่งบ่นึ่งข้าวสาร
บ่ โอ้เว้าผิดเด้อ
กินข้าว อ้า
นึ่งข้าวเย็นร้อนๆ
ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
บอกไปแล้วก็งง
ตีลังกาล่ะพ่อใหญ่น้อย
โอ้ย
เออบีบแกรถ
มีเสียงโทรศัพท์
อันเสียงโทรศัพท์ครับพ่อ
แม่นบ่
เด็กน้อยปิดออเดอร์ขายแจ่ว
มื้ออื่นส่งของครับ
ทารุ่นพี่น้องมื้อนี้ว่าจักออเดอร์ เดี๋ยวบัดนี้ก็ซิมมองหางมันก่อน
บ่ได้ค่าหมูกระทะวะ
มันจะได้ทา
เมื่อมองหางมันสุดยอดเด้อครับพี่น้องปลาหลาด
ชาบูบ่
ลองเบิ่งลูก
อืม เนื้อปลาร้าสุดยอดเลย เน้นๆ
หากินยากอยู่เดะเนาะครับเนาะปลาหลาดนี่ครับ จำก็เพิ่งได้มากินตอนมาอยู่
ยาก
อันผู้ไทยนี่แหละครับ
เมื่อก่อนพ่อใหญ่สมจิตเราก็ได้ตัวนึงซ้ำนี้ล่ะ
เราแจงเป็น
เราได้เอาไปแกง
แกงข้าวหน่อไม้ส้มเนาะ
มื้อนี้ก็เลย
คือสิคัก
มัน
ขอซื้อน้ำเพิ่นมาปิ้งกันนะต้องเป็นตาแซ่บนะ โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับมื้อนี้ปิ้งปลาลาดกับเจียแมงดาโอ้เฮาเดี๋ยวคักครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
คือกิน
มาเด้อครับมากินนำกันครับอย่าง
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมซื้อแจ่วเด้อค่ะ
แซ่บเลย
ฝากช่องการขายนะครับ
ฝากช่องกฐินฮะ
บ่แม่นฝากช่องทางการขายไหมครับ
คือว่าฝากช่องกฐินหน่อยเอากฐินแอดไลน์แอดพ่อน้อย123จ้ะหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้เด้อจ้ะ